สวัสดีครับพบกับช่องน้าเชษพาลุยครับ วันนี้สิพามาหอยหาหอยครับ หอยกาบมาครับ อ่ะครับมาลุยกันเลยครับ วิธีหาครับ ซ่อน
เดี๋ยว เอาอันนั้นไปเฮ็ดหยังน่ะ เอาอันนั้นไปเฮ็ดหยังน่ะ
นี่ อันนี้อันนี้ซ่อนครับซ่อนหอยครับ อุ้ย มา ลุยครับ ลงมาแม่
<laughs> ย้านตกน้ำ
ดู นี่ครับได้ประมาณนี้ แล้วก็เอากลับมาเลี้ยงเขาครับ นี่ หน่อยๆก็ปล่อยคืนนะครับ มื้อนี้ลืมเอาแนวใส่มาครับ ใส่ลงเสียไปก่อน ทำไมครับ นี่ครับผมมาอีกแล้ว นี่ครับงามๆน้อยๆเขาก็ปล่อยมันครับ ปล่อย มาอีกแล้ว ได้ทีละสองหน่วยสามหน่วยนะครับ นี่ ตัวน้อยก็ปล่อยครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว หน่วยใหญ่ครับ สำหน่วยหอยแครงครับ เนี่ย
ปลาตอด ปลาตอด
<laughs> ปลาอย่าง ปลาตอดตากล้องครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับเรียกออก นี่ไง แปดนาทียัง นี่บ่ค่อยได้ครับ สองหน่วย นี่ครับ ได้อยู่ สามหน่วย สี่หน่วยห้าหน่วย ถ้างมมันบ่ค่อยได้ครับงมก็ได้ทีละหน่วย อันนี้เรามาเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆครับ หน่วยน้อยเราก็ปล่อยคืน หอย หอยเกือกม้าหรือหอย หอยทรายนะครับ นี่ได้สองหน่วย สามหน่วย เอาตัวตัวงามๆครับ เดี๋ยวเอา วันนี้ได้ ไม่เดียวครับ งามงาม นี่ครับ สองหน่วย หน่วยใหญ่ หนึ่ง หน่วยเดียวครับเป็นหน่วยเดียว สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย นะครับ บัดนี้ก็ บัดนี้ก็สิได้ พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผมสิหาต่อเดี๋ยวค่อยมาถ่ายสรุปผลงานให้เบิ่งครับ ครับมาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานได้หลายส่ำใดเบิ่งครับ กล้องมาครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้อยู่ได้ผัด ก็สิเอาไปผัดกินเนาะครับ เดี๋ยวจะพาไปผัดให้เบิ่งพร้อม
แล้วผู้ใดอยากกินเดะ
อืม
ผู้ใดอยากกิน
นี่คือหอยเกือกม้าเนาะครับ
แล้วเพิ่นอยากกินเดะ
อืม
ฮะ
อือ
แล้วเพิ่นอยากกินซื้อได้บ่ สั่งได้บ่
บ่ครับ หายากครับ
บ่ขายบ่
บ่ครับ
บัดเที่ย
เดี๋ยวมา
บัดเที่ยเพิ่นอยากนำอะ
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยมาหาใหม่ครับ
บ่หาขายให้เพิ่นแหน่บ่
บ่ครับ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ
ลงทุนสร้าง
นี่ครับตากล้อง <laughs> ขึ้นมาพอแล้ว มากลับบ้านเรา ไปครับ กลับบ้านก่อนเด้อครับบัดนี้
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม ไป กลับบ้านครับ